หญ้าเห็ดเด้อพี่น้อง
สุดยอด
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ไงก็ฝ่ามือยาอาดอีก
ใหญ่อีหลี
อีดอกงามๆเลย
เห็นบ่
ไปคิดว่ามันสิออกไวปานนี้เนาะพี่น้องบู
งามงาม เบิ่งที่ละดอกใหญ่จนว่า
หมู่ที่3มาแล้วพี่น้อง
หมานล่ะพี่น้อง
หมู่ที่3มาอีกแล้วอุ
ยายอาจหมานห้มาน
ย เห็ดไข่ขาวเดือนเมษายนมาอีกแล้วหมู่ที่3พี่น้อง เก็บเลยยาด อลังการงานสร้างอีกแล้วงานนี้
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง
อุ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้อง
ยายอาจเก็บแล้วเด้อจ้า
อุ้ยขาบักยางใหญ่เลยพี่น้อง อุ
โอ้้ย
ย
ขาใหญ่อีหลีพี่น้อง
ขาบักยางใหญ่งามๆบวบๆเลยครับ สุดยอด กับ
นะ
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
จุ่มหนึ่งเด้อจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ก็ ส่องตะเพ่งสายล้อก็แล้วพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา สำรวจป่าอีกเด้อพี่น้อง <laughs> มาลองเบิ่งป่า สิเห็นหยังบ่พี่น้อง ลุ้นไปชมเป็นกำลังใจตะเพ่งขยาดเบิ่ง ว่าเฮาสิได้พ้อหยังบ่ มาเลาะป่ามื้อนี้ ป่ามันแห้งอยู่แล้วครับ ไปลุ้นไปชมเบิ่ง ย่างป่านำกันเบิ่งพี่น้องสิได้หยังใส่กระตาบ่ หรือสิได้แต่เต่าป่า นะครับ ไปเลาะไปลุ้นไปชมนำกัน ย่างป่านำกันพี่น้อง ย่างป่าแห้งๆ
สวัสดีค่ะ ตาเพ็งกับพายายอาจมาเขาโคกเขาป่าคือเก่าและพี่น้องมือนี่ เขาป่ารอบ สองเลยเนาะพี่สิ เที่ยวที่สองบ่
เที่ยวที่สองและ
ร
รอบที่สอง
อบที่สอง
รอบก่อนเนาะก็ได้อยู่3มื้อเนาะ ได้เฮ็ดได้3 มื้อ
ตอนนั้นเราเฮ็ดถึงเนาะ
รอบก่อนเฮ็ดเผิง
จะมาเลาะเบิ่งมันสิออกบ่พี่น้อง
สงกรานต์แล้วก็เลยเมื่อวานไปเข้าป่าหาหน่อไม้ มื้อนี้ก็มาเลาะ
ว่านก็ไปหาหน่อใหม่จ้ะ
มื้อนี้มาเลาะป่าเบิ่งสิพ้อหยังเนาะพี่น้อง
ก็ลองมาเลาะเบิ่งพี่น้อง
นะครับไปเลาะป่านำกัน
ไปจ้า
เสียนี่หยังบ่ เห็ดไข่อีหลีตัวละพี่น้อง โอ้ได้กินของแซ่บก่อนหมู่ล่ะ ดอกแรกแหกหมานของเห็ดไข่ของปี66เด้อพี่น้อง ได้ตำป่นใส่บักพริกอ่อนแล้วบัดนี้ ใส่ดอกกระเจียวหอมกลุ่มเลยบัดนี้
พี่น้อง
งามๆเลยอุ้ย
อุ้ยเหียง
<laughs> คิดว่าเห็ดไข่ขาวสิออกพี่น้องเอ้ยดอกงาม
งามๆเลย
ๆน่ะจูบหนึ่งครับ โอ้นี่เพิ่นมียังมีเสือน้อยอีกตัวนี่
เพิ่นมีเสียหน่อย
นี่เสือน้อยดอกน้อย เอานี่เอาดอกจูบน้อยนี่
เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยดอกหนึ่งกับปนยิ้มเลยนี่ ใส่ดอกกระเจียวจัก3-4ดอก
เนาะ
แซ่บเสยพี่น้องพกไว้ดอกน้อย2ดอกคนนี้2กี่คนนี้นั่น
โอ้แบบนี้
อู้บ่คิดว่าเห็ดไข่สิออกพี่น้อง ต่อเหลื่อมพี่น้อง เท่าหมด เห็ดตอเหลื่อมตอบักเหลื่อม แดดส่อง ญาติควักมืออีกแล้วพี่น้องพ้อของดีอีกแล้ว เฮ้ย ในรอบปี บ่คิดว่า สิพ้อไวปานนี้พี่น้อง ปาด เฮ
ดอกใหญ่ดอก้งามพี่น้อง
ย ดอกใหญ่ๆงามๆเลย
ยายอาจย่างมา จะพอดีเลย จะเอเลยเห็ดโพนเห็ดไข่
เอาเก็บยาดนี่
ดอกงามพี่น้อง
ไข่เดือนเมษาเด้อพี่น้อง
ว่าแต่จิบ่พอจิหมาน
มันหมานมันหมานได้ตำป่นแล้วพี่น้องอื้อดอกงามๆเลย
เบิ่งพี่น้อง เห็นบัว
ไปคิดว่ามันสิออกไวปานนี้เนาะพี่น้องบู๊ย
งามงาม เบิ่งที่ละดอกใหญ่จนว่า
ได้กินก้อนหมู่แล้วพี่น้อง
ตำป่นแสบแล้วพี่น้อง
นี่สองดอกนึงยาอาจแม่นบ่มาเบิ่ง เห็ดไข่หรือเห็ดเบื่อ สองดอกน้อยๆอุ้ยเห็ดเบื่อบ่วะ สำรวจเบิ่งสำรวจเบิ่ง
เห็ดเบื่อเห็ดไข่
เห็ดเบื่อหรือเห็ดไข่ พิสูจน์พี่น้องพิสูจน์ อุ้ยเห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ
<laughs>
อู้ตะเพ่ง
มาแต่เห็ดไข่
พอแล้วตาเพ็ง
ฮะ
พอแล้ว
เห็ดไข่
เห็ดในอาดนี่แหละ
ฮะ เอาวุ้ย หมานอีกแล้ว
อาจารย์
หมานอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดยายอาด
หมานอีกแล้ว ได้ตำป่นแซ่บๆอีกแล้ว
โอ้โห สิบ่ได้เนาะตาเพ็ง
ได้กินตำป่นเห็ดไข่ก่อนหมู่เลยพี่น้อง
ตำป่นแซ่บๆเลยมื้อแลง
มีดปาดพร้อมกันทั้งสองโลด มีดมาบังทั้งพี่เจ้า
นี่บ่ได้ปาดแล้ว นั่น พี่น้อง
กำลังตูมงามๆเลยพี่น้องๆ
กำลังตูมงาม
หมานก่อนหมู่เสย มันก็ยังลอยออกเสยพี่น้อง เห็ดอยากออกอยู่พี่น้อง
อยากออกอยู่
เห็ดอยากออกอยู่ แต่ฝนบ่ซ้ำ รอฝนอย่างเดียว
รอฝนพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ
ญาติว่าหมานอีกจ้อยพี่น้อง อุ้ย เป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้อง
หมานอีกแล้วจ้า
เข้าป่าวันนี้เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว รอแต่ฝนเด้อพี่น้อง
มันเอาสิตกมาอยู่ดอกฝน
เก็บเลย
เป็นงามเลยพี่น้อง
ออกขึ้นมา อุ้ย งามๆเลยพี่น้อง
งามดี
หอมจุ้ย
เบิ่งพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ
กำลังงะงามๆพี่น้อง มันๆ มัน
หอม
เป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้อง
หอมกลุ่มทีบเลย
มาสำรวจป่ามื้อนี้บ่ผิดหวังครับ
ชื่นใจ
เผิ้งคามดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย หมู่เพิ่นอยู่ทางไหนน้อบัดนี้ อุ้ย ดอกบักใหญ่เลยครับ มันๆอีกแล้ว เอาแต่สิบ่ได้จับ ผึ้งคาม ดอกงามๆเลยครับ มาอีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งคามครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งคามครับ
แล้ว
พี่น้อง ตาเพ็งย่างมาฮอดนี่หอมกุ้ม ตาเพ็งงวกซ้ายงวกขวาเลย เพราะว่าดอกเฒ่าเพิ่นพี่น้อง ดอกเฒ่าเพิ่น เพิ่นส่งกลิ่น
ส่งกลิ่นหอม
พี่น้อง เบิ่ง
โอ้ย พี่จุ่มมันตาเพ็ง พี่จุ่ม
แม่น เห็นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอก พี่น้อง หกเจ็ดดอก นี่ เบี้ยน้อยเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง พี่ หมานจ้อย หมานจ้อย นี่เบี้ยน้อย นี่พี่น้อง ดอกนี่เพิ่นส่งกลิ่นแฮงนี่ ตาเพ็งเลยงวกซ้ายงวกขวาถืกกลิ่น เก็บเลยจ้าอาจ เก็บเลย เก็บเลย มันหมานละมื้อนี้เอ้ย มาสำรวจป่าบ่ผิดหวังละพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่หมานเนาะพี่น้อง
จุ่มงามๆเลยพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
จุ่มเห็ดไข่เดือนเมษาพี่น้อง
อีกจุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง
18 เมษา 18 เด้อเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้วันที่ 18 เมษา 2566 พี่น้อง อุ้ย ได้เก็บเห็ดไข่แล้ว แข็ง ยังแข็งอยู่ ตัวนี้แหละเพิ่นส่งกลิ่นหอม ส่งกลิ่นหอมให้หมู่โดนเก็บ <laughs> ได้งวกหาเลยพี่น้อง เก็บเลย เก็บเลย โอ้ หมาน มันหมานเลยมื้อนี้ เห็นแล้วเพิ่นบ่ใหญ่ดอก เอาเลย กี่หน่อยก็เอา
นี่นะ
แม่น เห็นแล้วบ่ใหญ่มีแต่สิเหี่ยว นี่ดอกงามๆพี่น้อง
โอ้
เอ้ย
มันอีหลีอีหลอเลยมื้อนี้
ได้ซุ่นคิงแล้ว
พี่น้อง
รอฝนพี่น้อง
เก็บของตาเพ็งแล้ว ตาเพ็งเห็น นี่ เอาดอกบานก่อนตาเพ็ง นี่
หอมเด้อพี่น้อง ดอกแข็งเป๊กเลย
เอ๊ะ จุ่มมัน เอาบ่
เอาตัว
เอาเนาะ
มันบ่ใหญ่ดอก คันจุ่มใหญ่เพิ่นสิใหญ่เลยดอก เห็ดไข่ ขี้น้อยเพิ่นก็น้อยอยู่ซาดนี้แหละ นี่ นี่
แม่อาจอวยเอา อุ้ย สอง โอ้ย มันออกเป็นหมู่ตัวนี่
หอมแฮง หอมคักเลยพี่น้อง อุ้ย ป่นบักอย่างแซ่บเด้อ เห็ดบ่ถืกฝนพี่น้อง เพิ่นอยากออกจนว่าเพิ่นรอฝน
หอมอีหลีอีหลอ
นี่ มาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เลาะ เลาะไปเรื่อย เลาะไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
มาใกล้ๆ ยายอาจพอแล้ว
ฮะ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อุ้ย
นั่งละงำสิเต้นให้ฟังเหรอพี่น้อง
เต้นให้ฟังอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เอาอีกแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อุ้ย พี่น้อง แปดดอก
อุ่นดอกหนึ่งเด้อ
หมู่นี่แปดดอก เห็ดไข่ขาวพี่น้อง อุ้ย หมาน หมาน
หมานบ่บาดสิ
เบิ่งพี่น้อง เอ้ย เอาแล้ว
หมานตุ้ม
เต็ม เต็มคาราเบลอีกแล้ว อุ้ย บ่แม่นแปดเด้อพี่น้อง นั่น อุ้ย
เก็บใบไม้ออกก่อนเจ้าพี่ ยายอาจแนมมาขาวอากลาก อุ้ย
เฮ้ย
นี่กำลังออก
เดี๋ยวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ดอกพี่น้อง พุ้น 13 กับดอกเทิงพุ้น เอ้ย หมานแล้วบัดนี้
เห็นบ่พี่ ขึ้นมาอีก
เอ้ย เป็นขาวๆเลย เก็บเลยยายอาจ อลังการงานสร้างอีกแล้วงานนี้
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง
เอ้ย เป็นหมู่เลยพี่น้อง
ยายอาจเก็บแล้วเด้อจ้า
13 ดอกเลยหมู่นี่พี่น้อง อุ้ย หมู่แรกแห่งหมานของปี เห็ดไคขาวพี่น้อง งามๆเลย เอ้ย
มาดอกพี้ก่อนตาเพ็ง โอ้ยเนาะ
สุดยอด
โอ้ย หอม หอมเด้อพี่น้อง
สำรวจป่ามื้อนี้บ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว อลังการอีกคลิปหนึ่งแล้วพี่น้อง สุดยอด
อุ้ย
ประทับใจสุดๆ ว่าแต่สิบ่หมานนึง หมานจนได้ หมานจนได้ ดอกแข็งๆงามๆเลยพี่น้อง แข็งโป๊กเลย
แข็ง ดินก็แข็งพี่น้อง
ดินก็แข็ง เห็ดเก็บจั่งใดดอกเพิ่นก็บ่ผุพี่น้อง
เอาดอกนี้ก่อน
ดอกแข็งงามคัก พอเป็นหมู่
เนาะ จั่งได้เห็ดไคออกเป็นหมู่
ดอกแต่หัวปีจั่งซี้แหละ ออกเป็นหมู่จั่งซี้แหละ
อุ้ย
บ่ผิดหวัง เพิ่นเตือนความจำขึ้นเมื่อคืนนี่
เลยคิดฮอดป่าพี่น้อง
คิดฮอดป่าพี่น้อง เฟซบุ๊กเพิ่นเตือนความจำขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ เก็บเห็ดปีกายนี่ เห็ดปึงก็เลยพายายอาจมาเลาะ
เลยคิดฮอดป่าเลยพี่น้อง จั่งใดก็แม่นแท้ แม่นอีหลี
ออกตรงมืออีหลีเด้อพี่น้อง
ตรงมืออีหลีเนาะ
มันออกตรงมืออีหลีเลย
แสนสิแห้งก็ออก
เพราะว่าเตือนความจำแชร์ประสบการณ์เห็ดของปีกายนี่พี่น้อง
เอาไว้เนาะ
เก็บเลย
ดอกนี้เพิ่นมาโดดเดี่ยวเทิงๆ อยู่นอกหมู่พี่น้อง
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ถือว่าหมานเราได้สองหมู่แล้วพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลย หอมกรุ่มเลย เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หมู่ที่สามมาแล้วพี่น้อง
หมานแล้วพี่น้อง
หมู่ที่สามมาอีกแล้ว
หมาน หมาน
เห็ดไคขาวเดือนเมษายนมาอีกแล้ว หมู่ที่สามพี่น้อง
จุ่ม
โอ้ย มีแต่ขา ถอยเบิ่งยายอาจ ถอยเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ 13 14 ดอกคือเก่า
พี่น้อง หมาน
13 14 ดอกคือเก่าพี่น้อง หมู่นี่ อุ้ย มาทันเวลาอีกแล้วนะครับ เพิ่นบานหมดเด้อนี่ มาเลาะถืกมื้อเลย
มาเลาะถืกมื้อ
โอ้ คันมามื้อวานนี่จูมงามๆเลยนี่ครับนี่ มามื้อวานนี่จูมงามๆเลย
มาเลาะถืกมื้ออีหลีเนาะตาเพ็งเนาะ
แม่นครับ กาดหมู่ที่ 3 ของเฮา
ยายอาจเก็บแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย ไปมาหมานเกินคาดเลยพี่น้อง บัดนี้หมานเกินคาดเลย หอมกุ้มเลยพี่น้อง คันมามื้อวานนี่ ตุ้มกำลังงามเลยครับ มื้อวาน
งามเลยเด็ก คันมามื้อวาน
กำลังตุ้มงะๆ แต่มื้อนี้ยังแข็งเป๊กคือเก่าพี่น้อง
โอ้ คือแข็งแท้พี่น้อง
เห็ดบ่ถืกฝน เพิ่นบ่ผุ รับประกันความแข็ง อุ้ย งามเลยครับ เอาปีละญาติ หมู่นี้ก็ 14 ดอกพี่น้อง
แน่ใจ
แน่ใจ
ยายอาจเห็นอยู่เด้อ
มาถืกมื้อถืกเวลาถืกวันอีกแล้วพี่น้อง
มันหมานล่ะพี่น้อง
กำลังงะงามๆเลย อันนี้ปาด
แม่ปู แม่ปูเลยตัวนี้ออกก่อนหมู่เลยนี่
หอมๆเลยครับ
เบิ่งพี่น้อง
มันบ่มีขี้ดิน บ่ต้องปาดเลย ยายอาจ เห็ดกำลัง อุ้ย เสียดาย
เสียดายว่ะ
เออ เคลียร์น้อยๆ หมู่ละ 10 กว่าดอก สามหมู่เกือบเต็มกะต่าแล้วพี่น้อง มามื้อนี้ก็บ่เป็นหยัง มามื้อนี้ก็หมานมื้อนี้พี่น้อง
มามื้อนี้ก็บ่ทันเฒ่าดอกพี่น้อง ยังแข็งเป๊ะ
แข็ง เห็ดบ่ถืกฝน
แข็งเป๊ะเลยพี่น้อง
เห็ดเพิ่นอยากออกจนว่าละพี่น้อง เพิ่นรอฝน
บัดนี้ไป
ดอกจัมโบ้แม่โปเพิ่นพญา ดอกพญาพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องพญาเห็ด
ดอกใหญ่เพิ่น
นี่พญาเห็ดเด้อพี่น้อง
สุดยอด
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
ใหญ่กว่าฝ่ามือยายอาจอีก
ใหญ่อีหลีนั่นแหล้ว
นี่พี่น้อง คันแม่นมามื้อวานใส่นี่เลยแหละมื้อวานนี่
ใส่นี่เลยแหละพี่น้อง บ่มีขี้ดิน
สุดยอด สุดยอด สุดยอดแห่งความหมาน อู้ เห็ดเดือนนี้เนาะพี่น้อง หอม
ยายอาจเที่ยวแต่หอม
เพิ่นส่งกลิ่นเนาะ สุดยอดเลยวะ
โอ้ยเฮ็ดจังได
มีกินตีนลางเลยแล้ว
นี่
เออนั่นอุ้ยสี่ดอกของต้นมองนี่ หอมเลยพี่น้อง ญาติเก็บทรงกินหอม
หอมหอม
หอมกุ้มเลย
หอมพี่น้องหอมแต่เพิ่นอยากเฒ่าแน่เนาะ เฒ่าก็ยังแข็ง
เพิ่นก็อยู่ที่เพิ่นบังคับดันกันขึ้นได้นี่มันเลยแตก เห็ดเผิ่งหวานดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง
สุดยอด ผึ้งหวานสองดอกงามๆพี่น้อง อุ้ยขาบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ย ขาใหญ่อีหลีพี่น้อง
ขาบักอย่างใหญ่งามๆบวบๆเลยครับ สุดยอด กับ
นะ
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
จุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ
นี่ ดอกนี้ตะเพ่งเก็บเองนะพี่น้อง ดอกเดียวนี่ญาติย่างอยู่ทางหน้าพี่น้อง นี่พี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ มาสำรวจป่าดินแห้งๆพี่น้อง บ่คิดว่าสิมานปานนี้ เซอร์ไพรส์สุดๆมาเจอเห็ดไข่สามหมู่เต็มกระตาเลยพี่น้องหมานเกินคาดอีกแล้วงานนี้ มารอเบิ่ง ว่ามันสิออกบ่พี่น้อง ลบไปรอมา เฮ้ย เจอจังๆญาติว่ะหมานสุดๆอีกแล้ว ประทับใจสุดๆอีกแล้วครับคลิปนี้เต็มคาราเบลอีกแล้ว เห็ดไข่เดือนเมษา นะครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านละตาเพ็งก็สิ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดเป็นกำลังใจตาเพ็งกยามาตลอดครับ มื้อนี้ถือว่าเฮาหมานอีกมื้อหนึง เวลากลับบ้านละญาติ
กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยยายอาจฮ้อนพี่น้องเมื่อย
หน้าแดงจึ้งครึ่งเลยญาติ <laughs> ฮ้อนแดดพี่น้อง
มันเอาพี่น้อง
เห็ดจะออก บักอย่างคักเลยพี่น้อง
เฮ็ดอยากออกจนว่า
เห็ดจะออกแต่ฝนเพิ่นบ่ตกเพราะนั้นเพิ่นยังออก ก็ทิมช่วงจาก หาเห็ดเผิงมามื้อนั้น ช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง 2-3 มื้อโอ้ย 3-4 มื้อ ช่วงสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์
บัดนี้ก็ไปมื้อวานก็ไปเลาะหน่อไม้ มื้อนี้ก็เลยมาสำรวจป่าอีกเทื่อนึงบ่ผิดหวังพี่น้อง
มาก็บ่ผิดหวังดอกจ้ะ
หอมคักเลยครับ
ได้แต่เห็ดไข่พี่น้อง
พอกัน ใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้อลังการสุดๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายอาจกับตาเพ็งแหน่เด้อพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนสุดๆเลยพี่น้องมื้อนี้
ฮ้อน เพิ่นเอาฝนละ
ฮ้อนคือฝนสิตกเนาะ